สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ไข่เจียวนะครับผม กินกับแกงส้มปักใต้ แกงส้มนะฮะปักใต้รวมมิตรนะฮะ ก็มีปลา มีปลาหมึก มีกุ้งมีหอยนะฮะ นะครับผมอร่อยแน่นอนนะครับผม ใส่น้ำพริกแกงปักใต้นะครับผม แล้วก็มีปลากระป๋องใส่ด้วยนะฮะทูน่านะ นะครับผม อร่อยแน่นอนครับผม นะ กินกับนี่ครับ ไข่เจียว อร่อยน่าดูนะเข้มข้นครับผม
เอาครับ
นะฮะ อร่อยแน่นอนนะ นะคู่กันนะครับผม แกงส้ม ปักใต้แกงเหลืองนะ ปิดก่อน ปิดไฟหมดแล้วนะครับผมมากินด้วยกันนะครับ อร่อยแน่นอนวันนี้แกงส้มข้าวก็เพิ่งสุกเลยนะ ข้าวสวยครับผมเพิ่งสุกนะมาดูกันนะ อือหือสุดยอดเลยนะครับผม ข้าวหอมมะลิอเมริกานะ แกงส้ม นะฮะ อร่อยแน่นอนครับผม นะฮะ